คุณเมย์
เขาบอกว่าวุ้นเส้นน่ะมันคือวุ้นเส้นของทางพาข้าวนะคือไม่เหมือนใครแน่นอนไส้เนี่ยมันเป็นไส้นำเข้าจากเยอรมันก็คือใครชอบไส้กรอกเยอรมันนะมันจะกรุบในปากแตกโบ๊ะเลยอ่ะ
ครบสูตรเลย พริกขิงดอง
ทุกคนมันดีมาก
อร่อยสัส ดูไส้ครับ ไหนมันนะ
ไม่มีเลยมีแต่หมูวุ้นเส้นน่ะ
น้อยน้อยต้องบอกว่า
มันต้องมีมันแทรกนิดนึง
มันต้องมีมันไม่งั้นมันไม่ฉ่ำแต่เนี่ยคือ
ความดั้งเดิมความถูกต้อง
เราใส่
ขอเถอะ
หมูใส่วุ้นเส้นเป็นไง ร้อน ก็ต้องกินร้อนๆอย่างเงี้ยแหละ
ดีปะโคตรดีฉันบอกเลย
อืม ร้อนร้อน
อ๋อ
อืม
อร่อยไหมพ่อ
อร่อยอร่อยเป็นอาหารที่เมย์ทำอร่อยที่สุดแล้ว
ตั้งแต่ไปทำอาหารมาจ้ะ
ปกติเมย์แกงอะไรก็เฉยๆ
จะได้รู้ จะได้รู้วันนี้แหละ
<laughs> นี้เมย์เก่งว่ะ
ไม่เก่งจ้ะ
ทำไส้กรอกอร่อยมากเลย
เลิศ
<laughs>